Hello student, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทบทวน unit ที่ สาม และ unit ที่ สี่ ในวิชา English Club Grammar Practice สี่ ไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ Collective nouns คืออะไร Collective nouns ก็คือคำศัพท์ที่ใช้บอกกลุ่มของคน ของสัตว์ หรือของสิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น a team of player ทีมของนักกีฬา หรือกลุ่มของนักกีฬา เราใช้คำว่า a team of player กลุ่มของลูกแมว a litter of kittens เราใช้ collective nouns ว่า a litter of องุ่นหนึ่งพวง a bunch of grapes เราใช้ collective noun ก็คือ a bunch of grape องุ่นหนึ่งพวง และนอกจากนี้ค่ะ คำนามบางคำยังมีรูปแบบของ collective nouns ก็คือกลุ่มคำที่เหมือนกัน สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เช่น a pack of cards ไพ่หนึ่งสำรับ หรือสามารถใช้ a pack of wolves หมาป่าหนึ่งฝูงก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมี collective nouns อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งได้แก่ a band of musicians a band of musicians วงดนตรี a bunch of flowers ช่อดอกไม้ a class of students กลุ่มนักเรียนในห้อง a crowd of people กลุ่มคน a flock of sheep ฝูงแกะ a herd of deer ฝูงกวาง a swarm of bees ฝูงผึ้ง a school of fish ฝูงปลา an army of soldiers กองทัพทหาร a pack of cards สำรับไพ่หนึ่งสำรับ a pile of books หนังสือหนึ่งกอง Collective nouns ถ้าแปลง่ายๆเป็นภาษาไทย เราเรียกว่าสมุหนาม หมายถึงนามที่เป็นชื่อของหมู่คณะ ฝูง พวก กลุ่มของคำนาม ซึ่งปกติแล้ว collective nouns จะใช้รวมกับ common noun เสมอ โดยจะมีคำว่า of of มาคั่น เพื่อเน้นให้เกิดความเป็นหมู่หรือคณะนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น มาดูตัวอย่างกันนะคะ จากรูปภาพ A of kittens so cute. Kittens ก็คือลูกแมวนะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะเราจะใช้ collective nouns ตัวไหนคะ เราจะใช้ collective nouns คำนี้ค่ะ A litter of kittens so cute ลูกแมวนะคะ ใช้กลุ่มของลูกแมวด้วยคำว่า little little พวงกุญแจนะคะ The policeman has a lot of keys. ตำรวจมีกุญแจ มีลูกกุญแจอยู่หนึ่งพวงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น corrective nouns ของ keys ก็คือลูกกุญแจนั่นเอง เราจะใช้คำว่า bunch bunch นะคะ หมายถึงพวงหรือช่อนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ flower นะคะ ดอกไม้หนึ่งช่อ เราจะใช้ corrective noun ว่าอย่างไร ฟ้าใส gave her mom a flower. ฟ้าใสมอบดอกไม้หนึ่งช่อให้กับคุณแม่นะคะ เราใช้คำว่า bouquet bouquet ซึ่งมีความหมายแปลว่าช่อนะคะ มักจะใช้กับดอกไม้ ต่อมาเรามาทบทวนในเนื้อหาของ unit ที่ สี่ possessive noun possessive noun คืออะไร ก็คือการทำคำนามให้อยู่ในรูปของการแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง ซึ่งนักเรียนมักจะเห็นในรูปแบบของสัญลักษณ์นี้ก็คือ apostrophe ตามด้วย s ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรูปแบบการเขียนที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวคุณครูจะสรุปเนื้อหาให้ดังนี้นะคะ การใช้ apostrophe s หรือ apostrophe ตามด้วย s คำนามเอกพจน์ singular noun สามารถใส่ apostrophe s ที่หลังคำนามนั้นได้ทันที เช่น a boy's bike จักรยานของเด็กผู้ชาย a girl's book หนังสือของเด็กผู้หญิง หรือ a student name ชื่อของนักเรียน สังเกตจากคำนามจะเป็นคำนามเอกพจน์ทั้งหมดนะคะ แล้วเราจะตามด้วย apostrophe s นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ My girlfriend's favorite food is salad. อาหารโปรดของแฟนสาวของผมก็คือสลัด Girlfriend ไม่มีการเติม s Girlfriend เป็นคำนามเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เฉพาะ apostrophe s This is Jenny car. นี่คือรถของเจนนี่ เจนนี่เป็นคำนามเอกพจน์ เราจึงใส่ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ หากอยู่ในอีกกรณีหนึ่ง ก็คือคำนามนั้นเป็นคำนามพหูพจน์หรือ plural noun คำนามพหูพจน์มีทั้งแบบที่เติม s อย่างเดียว หรือคำนามที่อยู่ในรูปผิดปกติในนามของพหูพจน์ ก็จะมีการเติม apostrophe s เรามาดูคำนามพหูพจน์ทั่วไปกันดีกว่าค่ะ คำนามพหูพจน์ทั่วไป สังเกตจากคำนามมักจะมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ คำนามพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย s เราจะใส่เฉพาะตัว apostrophe เท่านั้น เช่น the tiger's bags sister's book สังเกตได้ว่าตัวอย่าง the girl's bag girls เป็นคำนามพหูพจน์อยู่แล้ว เราก็เติมเฉพาะตัว apostrophe ลงไป หรือ sister เป็นคำนามพหูพจน์อยู่แล้ว เราก็เติมเพียงแค่ apostrophe ลงไปเท่านั้นค่ะ มาดูรูปแบบของตัวอย่างประโยคค่ะ The players' shirts are red. Players ผู้เล่นเหล่านั้นนะคะ เติม s เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมเฉพาะ apostrophe ลงไปเท่านั้นเองค่ะ หรือ Where are the dogs' bones? กระดูกของพวกสุนัขเหล่านั้นอยู่ที่ไหน Dogs เป็นคำนามพหูพจน์เติม s อยู่แล้ว เราก็เติมเฉพาะตัว apostrophe ลงไปเท่านั้นเองค่ะ ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นคำนามพหูพจน์ แต่มีความผิดปกติ คือ มีรูปแบบของคำที่แตกต่างออกไป มักจะไม่เติม s แต่มีความหมายหมายถึงมีจำนวนมากมายนั่นเอง เราจะเติมคล้ายกับการเติมคำนามเอกพจน์ คือใส่ apostrophe s ลงไป เนื่องจากว่าคำนามเหล่านั้นไม่ได้เติม s นั่นเองค่ะ เช่น men ที่แปลว่าผู้ชายหลายคน เติม apostrophe s ลงไปเป็น men's women's children's people's มาดูตัวอย่างค่ะ The children เด็กหลายๆคน Toys are on the floor แสดงความเป็นเจ้าของ เราก็เติม apostrophe s ลงไป ของเล่นของพวกเด็กๆอยู่บนพื้น หรือ some people people หมายถึงประชาชนหรือผู้คนทั่วๆไปมีมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เราก็เติม apostrophe s ลงไปเป็น some people's name are hard to say ชื่อของผู้คนบางคนนั้นเรียกยากมาก เห็นไหมคะ วิธีการเติม a apostrophe s หรือการเติมเฉพาะ apostrophe ไม่ได้ยากเลยค่ะ ให้นักเรียนดูจากคำนามของแต่ละคำ แค่นี้นักเรียนก็สามารถเติม apostrophe หรือ apostrophe s ได้แล้วค่ะ มาดูตัวอย่างการเติม apostrophe s หรือการใช้ possessive pronoun นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ The monkey tails นะคะ หางของลิง การแสดงความเป็นเจ้าของสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ monkey มีตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราไปดูในกฎข้อที่หนึ่งค่ะ คำนามเอกพจน์เราจะเติม apostrophe s แบบนี้ค่ะ เป็น monkeys ข้อที่สองค่ะ Both the men hats คำว่า men men ที่ขีดเส้นใต้หมายถึงผู้ชายหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์ก็จริง แต่ไม่ได้เติม s มีรูปแบบคำที่เปลี่ยนไป เราจึงเติมการแสดงความเป็นเจ้าของโดยการใช้ apostrophe s นั่นเองค่ะ เป็น men's ข้อที่สามค่ะ brother's toys ของเล่นของพี่ชายน้องชายหลายๆคน สังเกตคำว่า brothers เติม s ค่ะ เป็นคำนามพหูพจน์ ในกรณีข้อที่สอง การใช้ possessive pronoun หากเป็นคำนามพหูพจน์ เราจะเติมเพียงแค่ apostrophe ลงไปเท่านั้นค่ะ ก็จะกลายเป็น brothers นั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่คุณครูทบทวนให้แล้วนะคะ จากหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม และหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ในหนังสือเรียน Grammar Practice โฟร์ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเข้าไปในลิงก์ทำแบบทดสอบจำนวนทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงไปแล้ว และเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Thank you, see you again, bye bye ค่ะ.